ชีวิตหลังจากเลีนยงควายมาเนาะทุกคนก็มาเกิอไก่ยามแปลกเนาะปีกงในนกมานกเขาปีกตัวนึ่งเนาะทุกคนมนี่เอามาเฮ็ดกินแรงเมนูแจวตำแจวตะไคร้มาปิดมาพริกแล้วไปรับสม่งคลิปกันเลยสบายดีสบายดีป่อแม่พี่น้องป้องไปเบิร์ดสุขุสุคนเนาะทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องเบาใหม่ มันเกาเช่นเคยเนาะทุกคนมือนี้เฮามาแต่เร่งควายหามานอนหน้านาะทุกคนก็เลยเกือไก่ทุกคนเบิ่งเนาะไก่ก็สิบ่น้อยบ่วลายน่ะทุกคนพอได้ต้มอยู่โอ้โหแต่คุณดีดอย่างวะโอเคทุกคนมื่อนี้นอนหน้าู้เดียวเนาะหากันหนึ่งเข้า มาแต่เล่งควายทุกคนเลยเดี๋ยวมาเบิ้งมื่อนี้หาซีแต่อย่างกินแรงเนาะนอนคนเดียวมื่อนี้ดูไฟหมดเข่าอุ้ย,ยเริ่มอ่อนทุกคนเลยอายเริ่อมอ้อนวเดี๋ยวมาเบิ้งมื่อนี้ว่าหาซีเห็นอย่างกินคนเดียวเนาะทุกคนมื่อนี้มาแต่เล่งควายวัเข่าอายกำลังอ่อน ไก่คบ่ค่อยได้จับปิ้งจับต้มเนาะไก่หาก็แบบเอาเรี่งให้มันแพ้มันพื้นเป่าหมยว่าเซียมันให้มันหดประมาณจากสี่ร้อยตัวนะทุกคนเดี๋ยวนี้หก็ประมาณหาก็ได้เจ็ดสิบหน้าตัวน้อยตัวใหญ่นะทุกคนนอนหนักมา กับมาลายเนาะนะเท่รถึเบื้องรับสมซ่องี่กาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดเด้ร์นะทุกคนเดี๋ยวถ้าถ้าเาเข้าสุกเดี๋ยวซสีมาเฮ็ดกินนะทุกคนอย่างบุหูแนวจะเฮ็ดอยู่เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าทับสมมนํากันก่อนนะทุกคนาอเริมอ่อน ข่าวติดมือฮึแชกเดี๋ยวปาดก่อนปนะาดติ่งก่อนอ่ะเดี๋ยวมาซ้อยเข้ากันดูไปเดี๋ยวขออนุญาตซ้อย,ยเข้าก่อน เกอแป๊บเดียวเกี้ยงโมได้15น,นาทีท่าทุกคนเลยมาโอเคทุกคนมาเนี่ยกระสิมาปิ้งนกเนาะเอาไปเลี้ยงควายมาหา ด้ดอกเข้าตัวนึงนะทุกคนเดียทาใส่เกือกอ่ะในดอกเข้าตัวนึงเนาะเอาอย่างกระทุนยิงเอานะทุกคนนี่เกือีมาจับเคียทานออก่อน ยาทานออกันทุกคนนี่แค่นี้ก็น่าจะได้ละนี่เนาะทุกคนยินงนกนกเขาโมเมนต์นกเรารู้สึกว่าไฟน่าจะแหง เดียยวเดียว,ยวนี่ะนะพิเศษแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวสิมาเพชรเจลเจลตะไคร่เจลหัวสีเขอเนาะ เม,น,มนูโปรคหับหับเป็เดยาวกันหนึ่งหัวสองสามหลง เรยที่ไปล้างน้ำแล้วก็ซ่อมจัดจุูดีนะทุกคนในที่มาซอยอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังย่างไปปิดมาพริกนะทุกคน เนื่องาว่ามาพริกในที่เองมันเบิดแล้วเนาะเราก็เลยจะไปเก็บเก็บมาพริกพอออกมาได้ตำแจ้วเนาะทุกคนตอนนี้กำลังไป <c oughs> นี่ก็ะปุ่มปุ่มตะไคร่ปุ่มโสติไคร่เอาของแม่ปุ่มของแม่ปุ่มไหวเน่ะยปุ่มไปตามล่องยางไปแบบนี้เลยเนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นค่าเนาะไหนป่ะอืม มันเป็นมะเขือน้อยนี่เนาะทุกคนต้นมะพริกเด็ดเลยเนาะพอได้ตามแจวเสียงทองหอดอุบเลยประมาณจากกัมเดียวเนะปูแบบออกแกนิกเลยบริยัยปูใส่ปุยเลยปูแบบธรรมศาสตร์ นี่เราทุกคนปูมือสิไข่กินสุดนี่เลยนี่เราทุกคนเอาประมาณนี้พอ,อยจะไปตามแจ้วโซสิไข่เลยเนาะน <c oughs> ะทุกคนตอนนี้กำลังมาหอนเลวเนาะนี่จะมา ซอยโคนสีไข่เลยเนาะแน่แสนีสอยอซอยแค่ละหน่อยเอาครัทุกคน i one มาเยตำยูดินกว่าตำม,มุ่นมุนแล้วนะทุกคนเหมือนังเวลาจำยังติดคัก น่าจะได้แล้วทุกคนสังเกตขึ้นหอมเลยเดี๋ยวมาเบื้องปิงนกโอ้สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วปิงนกค่ะเดี๋ยวเสียบซอสไว้่ก่อน,นอโอเคทุกคนตอนนี้อะครับเทต,ตามแจ้วยังปิ้งนกยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนมาทุกคน นี่มากินข้าวแรงนุบก,กันเนาะตอนแรงกินข้าวแรงนะทุกคนจำแจ้วโคซีไข่กับปิ้งนกตัวนึ่งเนาะฮะเดี๋ยวพออ่อนิย่ากินข้าวกันเนาะทุกคนสำหรับไปที่เบิ้งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดีเด้อนะทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวพ่อกันคลิปใหม่เนาะคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ